เออโอเคโอเค good good good
Happy birthday to you
อุ้ย สู้ไปก่อนสู้ไปก่อน ว้าว สวัสดีครับพร้อมครับพร้อมครับถามใครครับเนี่ยถามตัวเองใช่ไหม
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ ตัวเองไม่พร้อมครับ
วันนี้เป็นอีเวนต์แรกของแม็กกี้บาร์
ใช่อีเวนต์แรกนะครับฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยตื่นเต้นมากเดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปนะครับ
เดี๋ยวเขาเปิด
บอกเขาด้วยบอกเขาด้วยเป็นเป็นคนจริงใจ
สั่นเลยอะรู้ว่าตื่นเต้น
สั่นแล้วตื่นเต้นนะตื่นเต้น
สั่นสู้สั่นสู้อย่างเดียวตอนนี้
ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มา อ่ะเดี๋ยวฝากเจ๊ถ่ายบรรยากาศไว้ก่อน
สู้ครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ ตื่นเต้นอ่ะจริงงานแรกคู่อ่ะ
งานคู่แรก
คู่แรกเออเดี๋ยวไหมพูดอย่าพูด
คู่แรก
เออเดี๋ยวไหมพูดอย่าพูด
คู่แรก งานคู่งานแรก
งานคู่งานแรกผิดหมดตอนนี้
ไม่ใช่ว่ามีหลายคู่ไม่งั้นจะแปลว่ามีคู่แรก
เออ
งานแรกคู่
งานแค่ลูกเอ้ย
มีแค่ลูก
มีแค่ลูก ไม่เป็นงานคู่
งานแรก
งานแรกของเรา
ที่อยู่ในห้างเนาะ
ที่อยู่ในห้างตื่นเต้นปกติไปเป็นกลุ่มกลุ่มก้อนหรือไม่ก็ไปเดี่ยวแต่งานนี้เป็นงานลูกแรก
เฮ้ย
เฮ้ยแรกคู่เฮ้ยลูกเฮ้ย
หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
จะจะทำแอคใหญ่ๆก็ไม่ได้ผมจะส่ง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวต้องเดี๋ยวไม่หลับ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่คอยนำทางให้เรา ใกล้กัน
พี่แม็กกับน้องบาสด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยต้องบอกแบบนี้ว่า เลขเก้าสิบสี่ทำเหตุ
อันนี้พูดจริง
บอกเลยเก้าสี่กูถูกแน่นอนเก้าสี่
เก้าสิบสี่คุณนี่ใช้ได้เลย
ถูกล่าสุดก็ได้ผ้าสามสีมาแล้วครับ
เอ็นดูผูกที่มือผูกที่ข้อมือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวซีมาค่ะมองกล้องนะคะ เห็นทุกคนนะคะโพสต์รอเลย
กล้องนี้ก่อนนะ
เดี๋ยววิดีโอเดี๋ยวตอนท้ายนะคะมองกล้องด้านบนนะคะ หนึ่งสองสามแม็กกี้ ทุกคนหนึ่ง
ขอทางด้วยนะครับขอทางด้วยนะครับ คนเยอะมาก
เอ อ ตกใจมาก
อบอุ่นรู้สึกอบอุ่นมาก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เป็นงานคู่เหมือนที่บอกว่าเป็นงานคู่งานแรกก็ จริงๆก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันไม่เคยออกแบบคู่กันอย่างเงี้ย แต่ว่า
ห้างระเบิด
แต่ว่าด้วยความไว้ใจกันอยู่แล้ว เรารับส่งกันโบ๊ะบ้านะฮะ ก็สนุกสนานครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุกเหมือนที่เราสนุกด้วย
เออจบงานแล้วก็ต้องมากินหน่อยเออฉลองวันเกิดครับ
รับประทานอาหารหน่อย ถูกครับ เพราะพรุ่งนี้พี่พี่พี่งานเยอะกันนะฮะ
โอ้ โคตรแอคอ่ะโคตรแอคอ่ะโอ้ยสองวันนั้นมาช้าเนาะ
โคตรเท่อะ ช้ามาก คือรอนานมาก
ช้าเกินอ่ะ
มาแต่โทรศัพท์หมายความว่าอะไรถั่วแปบ
เออ ไม่ไม่ไม่คือ
เราไปเอาของเราไปเอาของ
เราไปเอาของเขามากันนานแล้วเราเพิ่งมาถึงเราเพิ่งเสร็จงานก็เลยมาถึงนะครับผมแล้ว
นี่แอบเซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้นะ
อุ้ย
หรือเปล่าหรือว่าหรือว่าหรือว่า
หรือว่า หรือว่า หรือว่า
หรือว่า
จะบอกหรือเปล่ากับหรือว่าหรือว่า
เออ วันนี้เราลิ้นเปี้ยกันเยอะมากในงาน
จริง เออเดี๋ยว
มีมีอะไรบ้างนะพี่
มีเขลว
มีเขียว
มีเพลว
มีเปรียว มีเปรียว
มีชมพู
ชมพู แล้วมีอะไรนะเคที่
มีอะไร ขยเย่
คาเย
ไปกันหมดนะครับก็เออวันนี้ก็
สนุกสนุก
ก็จริงๆก็ happy ดีนะเพราะว่าแบบทำงานเสร็จมากินเลี้ยง
happy ครับ happy
happy ต่อเออ
โอ้ แล้วอ้าว สู้ไปก่อน สู้ไปก่อน ว้าว
One eternity later.
ยูเก
มาแล้ว
โอ้มาช้ามาช้า
มาช้า มาช้าว่ะ
เอาสมิดา
เออ มา โอเค โอเค good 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 มาช้า พี่เงินมาช้ามาก
คือเอาจริงป่ะกูรอมึงมาประมาณปีกว่าแล้ว
อยากให้ได้พูด
คือผมเห็นเอาง่ายนะ
ไอ้ที่ใครเอาตู้เซฟอะไร
ผมเห็นแต่ถั่วแปบเนี่ย เนี่ย ผมเห็นแต่ถั่วแปบ
ถั่วแปบมานี่ก่อนทิ้งถั่วแปบไว้อะ
แล้วพี่เงินหายไปไหนอะ
พี่ไปซื้อไอ้นี่มาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว โอเค เอามาจกกับยุเก
อะไรวะ
อะไรอะ
อ่าที่ไหนวะนี่ไง Happy birthday to you มึงไม่รู้หรอกว่าสงครามของขวัญได้เริ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ย แปด โอเคอ่ะไปหมดเวลา
โอเคโอเคส่งสงครามของขวัญได้เกิดขึ้นแล้วอ่าอ่า
เชี่ยเริ่มขึ้นแล้ว
อ่าให้ให้ให้เปิดเลยป่ะเปิดเปิดจะเปิดก่อนหรือเปิดหลัง
ขอบคุณครับ
อ่าเพียงอาสาธุไป
สาธุกัน ขอบคุณครับเดี๋ยวเปิดเลยไหม
ครับ แล้วได้แล้วแต่แล้วแต่เออ
เปิดเลยเปิดเลยอ่ะ ขอบคุณนะพี่ชอบมากเลยอ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้ตัวเทป
ไม่ใช่
มาว้าวขอบคุณนะครับพี่แม็ก
เออเป็นอะไร
ครับอ่ะแกะดูเฮ้ย
จริง เออ
เตงเต
เตรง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 
รงเตงเตงเตง เฮ้ยน่ารัก
เชีย
น่ารักอ่ะเออขยันเลือก
เออ เออขยันเลือกด้วย
ขยันเลือกเออ
อ่ะลอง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 คอลอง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 
อ่าลองลองดูเลย ไหนๆก็สแวักขนาดนี้แล้วนี่
เออเฮ้ยเข้าเลยอ่ะ
โคตรเท่พี่
เฮ้ยบัส
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เท่จัง
เดี๋ยวยืมด้วยนะ
ได้ได้
แบ่งกันใช้
ได้ครับ Happy Birthday Happy Birthday มีความสุขมากครับมีความสุขมากอ่ะอวยพรน้องหน่อยอวยพรน้องหน่อย
ให้ไปขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปพาน้องหน่อย
แค่แค่ได้มีบาสอยู่ในชีวิตก็เป็นเกียรติมากๆ
Oh my God!
เอ อ
จะฝันถึงเลยว่าแบบอะไรวะ
อะไรกับคำ
จบไม่ลงจบไม่ลง
จบไม่ลง
ดีใจดีใจที่ได้รู้จักกัน
เออมาเวซึ้งด้วยว่ะเออ
แต่จริงๆดีใจที่ได้รู้จักทุกคนเลยแบบ happy แล้วก็สนุกสนานมากในทุกๆวันนะครับ
จริงๆอุ้ยคอมันวิ้งดีจังวะ เท่อะ
หน้าเราคอใครครับ
เออ
นี่คอไม่ใช่ของเราอีกต่อไป
เท่ว่ะ
โคตรเท่เลยพี่
จริงสวักว่ะ
เชดโด
ไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหว
ไปกิน
มีคนเหี่ยวโอเคขอตัวไปกินก่อน
อ่ะนิดนึง
ขอตัวไปกินก่อน
อ้าวเราไปกินก่อน
กินก่อน
ปิดคลิปเลยไหม
ปิดคลิปเลยปิดคลิปไปเลยอ่ะ
โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสับสับอะไรพี่
สับอะไร
สับ
สับหมูอะไร
สับหมูนะฮะ
เออ
ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งกิงกองด้วยนะครับ
เออโอเค
สับเนื้อ
เออว่าไป
เออเกือบละเกือบไป
เออ เออจริงว่า
ติดตามหนึ่งสองสามด้วยนะ
หนึ่งสองสามด้วยนะครับ
ไปเลย
เจอกันครับผมกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย happy
happy